บ้านนาย เดี๋ยวก่อน รอเขากำลังไปเบิกรถมาขนพลทหารอยู่
นี่ไงรถอยู่นี่ไง
รถ60 โล
รุ่นพี่ครับทรงผมต้องตัดด้วยเหรอครับรุ่นพี่
ตัดให้หมดแล้วย้อมเป็นสีดำให้หมด
ไม่เอกมึงลองถามความรู้สึกแต่ละคนนี่รู้สึกไงมั้ง
ใช่รู้สึกยังไงพลทหารใจฟูรู้สึกยังไงในการจับได้ใบแดงรู้สึกยังไง
มันคือแมงสาบ
อ๋อดีมากเป็น6 เดือน พลทหารโบ พลทหารโบ
ครับ
พลทหารโบ
ครับผม
รู้สึกยังไงในการจับได้ใบแดงครั้งนี้พี่ค่ะ
ยินดีรับใช้ครับ
โอเคนี่ถือว่าสมัครใจดีพลทหารถนน รู้สึกยังไงบ้างในการจับได้ใบแดงครั้งนี้อ้าวพลทหารถนน กัดกาม อันนี้ กัดยัง โอ้โทษพลทหารโบ โทษพลทหารโบกัดกาม นี่ไปรถมาแล้วไปพลทหารขึ้นรถไปตัดผม ไป ยังแถวกันยังเป็นระเบียบ
มีอำนาจไม่ได้ เมื่อกี้มึงยังโดนเมื่อกี้มึงยังโดนอยู่เลย
อย่าแตกแถวเรียงแถวกันขึ้นรถอย่างมีระเบียบ เรียงแถวขึ้นรถอย่างมีระเบียบ ไปขึ้นรถ
ขับรถสปอร์ตเนี่ย
แต่ผมไม่ธรรมดาแต่งตัวเงี้ย
พลทหารโบขึ้นรถ
เจ็ดเคผมทหารโบเจ็ดเค เจ็ดโจ
จบงานเนี้ยมึงหนัก
มอง
จบงานเนี้ยสโลว์นั่นไงข้างหลังอ่ะ
มองเพื่อน
ไปน้อง ไปน้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ทำงานก่อนได้น้องลูกไปพังหรือเปล่า
พังแล้วเนี่ย
พี่อยู่สยาม
ในจุดจบเดี๋ยวเสร็จไปหาอยู่ขอที่อยู่พี่
ไอ้โจเสร็จก่อนลูกไม่เสร็จ
ไม่จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วไม่พี่อยู่ไหนพี่ก็พูดมาสิโอ้
พี่ไปลูกก่อนไปลูกก่อน
ไหนมันไม่มีลูกแล้วตอนเนี้ยพี่
พี่
ไม่มีหรอกพี่บอกถ้าทำตัวอย่างนี้พี่
พี่อยู่หลังบ้าน
หลังบ้านใช่พี่ โอเคเดี๋ยวเข้าไปหาเลย พี่เป็นไรไหนพี่บีครับคนนี้ พี่หมอเป็นไรคุยกับผมหน่อยพี่เอ้ย ถ้าทำตัวอย่างเงี้ยพี่มันไม่ได้เลยหรอพี่บอง โอ้พี่มอง พี่
โลเนี่ย
เออพี่เป็นไรเนี่ยพี่ว่ามาหน่อยเอา บนปูนไม่จบละ
พี่ทำงานมันก็เหนื่อย
รู้ไหมแต่พี่มีอะไรพี่คุยกับผมตรงๆพี่เอ้ยขอร้องล่ะ
พี่ทำเพื่อเขาไงมัน
เพื่อใครเพื่อใครคนนั้นคือใคร
ถนนนะ
อ๋ออ่ะ ก็คือพี่แอบชอบเขาแหละเอาตรงๆแล้วเขาว่าไงพี่แอบชอบเขาแต่พี่มีพี่มารอดอยู่นะ
อะไรนะไม่ให้ฟัง
เออมันดีแล้วหมีไม่มีอะไรแล้ว
ชอบอะไรนะ
ไม่มีอะไร เรื่องนี้ผมพอเข้าใจเยอะถ้าพี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่
เขาบอกว่าอะไรพี่อ่ะ ทำไมพี่ถึงเศร้าได้ขนาดเนี้ย
รำคาญแล้ว
ฮะเขาบอกรำคาญพี่เราเหรอ โอ้ ไม่แล้วพี่ไปทำอะไรให้เขารำคาญแล้ว
พี่ก็ทำเหมือนทุกวันอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรำคาญนี่เขาก็บอก
อ๋อแสดงว่าทรงนี้ฟัง ทรงนี้แสดงว่าเขาเริ่มมีใจให้คนอื่นแล้วพี่
ใครอ่ะ
อันนี้เริ่มอันนี้ชัวร์ป้าบเลยพี่ถูกไหมล่ะเพราะพี่ทำเหมือนทุกวันถ้าเขาเปลี่ยนไปแสดงว่าเขาเริ่มมีคนอื่นถูกไหม
เออเหมือนที่เธอเป็นเลย
อย่าหาพูด
เฮ้ยจริงๆจริง
เดี๋ยวต่อย
เหมือนที่เธอเป็นเลยแบบ
คือต้องมาง้อยเหนือกูช่วยเหนือ
เดี๋ยวนี้แบบว่าเออนิดนึงก็ลงเสียงหงุดหงิดแบบ
ดูดิดูพี่หมอ
เฉยๆก็แบบเขาก็ผิดเลยเงี้ย
นั่นดูเอาอ่ะผมเคยว่าเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่เศร้าเนี่ย
อ๋อ ไม่แต่ผมเข้าใจพี่แต่
ไอ้เหี้ยหลุดเนี่ย
แล้วเขามีคนอื่นแล้วมั้งพี่ก็จะตัดใจกับเขาได้แล้วยังไง
โอ้ยเพิ่งเกิดเนี่ย
อันนี้คืออิงมาจากตัวเองเลยใช่ปะ
ไม่ถามพี่หม่องเฉยๆอินมาจากตัวเองอะไรไม่ใช่ แล้วพี่น้องแล้วพี่จะเอาไงนี่พี่จะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องไหมล่ะพี่ถนนนะ
นี่ครูทำงานนี่ทำงานกับเขาตลอดเนี่ย
ไม่คือพี่หม่องแอบชอบพี่หนุนไงแต่มีพี่เมลอนอยู่ไงผี เข้าใจปะผี นั่นแหละ
เนี่ยเขาพูดแบบไม่ต้องมายุ่งอะไรอ่ะ
โอ้ เออพี่ผมเข้าใจแหละคือแบบนั้นก็เคยโดนพี่โดนไล่ด้วยพี่ ไม่เคยทำอะไรเขาเลยโดนแต่ไล่โดนแต่ไล่อ่ะโดนแต่ด่ายอมให้โดนด่าคนเดียวเพื่อที่จะเงียบอ่ะพี่ก็แค่บอกพี่ไว้เฉยๆนะ อาจจะโดนทรงนี้ก็ได้ แล้วพี่จะเอาไงต่อ ตอนนี้พี่แบบก็ไม่อยากทำอะไรอีกแล้วใช่ป่ะตอนเนี้ย เข้าใจพี่อยู่ ไม่พี่เรียกเขามาคุยเลยไหมล่ะ
เธอต้องร้องเพลงปลอบพี่หมอเรา
ไปบอกอีกคนของเธอไป เธอมันใจร้ายคนหลายชาย เธอเกิดคิดไปไกลเกินไปกว่านี้ กลัวว่าใจจะช้ำเอาตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ รู้งี้ ไม่น่าเอาใจไปให้เธอเลย ไม่น่าหลงรักใครบางคน ฉันดันไปหลงใบหน้างามๆฉันมันใจง่ายชะมัดเลย ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ เออพอดีขึ้นไหมพี่ พี่หม่องพอดีขึ้นไหมพี่
พี่ก็แบบเฮ้ย
เอ๊ะพี่ไม่ขำอะไรอ่ะพี่
ทำไม
พี่ขำอะไรวะพี่เอ้ย
จุดห้าจุดห้าจุดไหนอ่ะอย่าไปขายอ่ะ
มันคำไม่ออกดิ
เอาพี่
ไม่จุดห้าจุดไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อืม เออถือว่าใครพี่ร้อนนี่แป๊บเดี๋ยวไปขายยาให้
เอ้า
ร้อนนี่แป๊บร้อนนี่แป๊บ
ไม่เดี๋ยวเขาขายเองก็ได้เธออยู่ที่หมอก็ได้
258ป่ะ
นั่นไม่เอาเดี๋ยวดีเกมไม่เอาไม่
ที่ส่งมาผมไม่ได้ขาย
อะไรพี่หมอง258อะไรมันเจอมานานละ
เอา
ไม่ได้ขายพี่ไม่ได้ขาย ไม่ได้ดิ
อยู่ที่ทองก็ได้
เอาดูพูดเดี๋ยวบีเกม
โอ้โหไอ้เหี้ยทิ้งเลยโอ้ ไอ้เหี้ย เหี้ยมันรักพี่มันดีเนาะ เหี้ยผมเข้าใจแล้วทำบัวหักจริงอะ โอ้โห ไม่เงย ไม่ปล่อยเลยอะ โอ้ เวลาจุดยาหาเสร็จแล้วผมบอกพี่ว่าพี่ตายให้ก็ได้ อ๋อ มันทิ้งอย่างเงี้ยเหรอ มันทิ้งเงี้ยนะ ฮะ เย้ เราเนี่ย เราเนี่ย
พี่อยู่ไหน
พี่
อยู่ไหนพี่
อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวพี่ส่งชี้ให้
แถวนี้อะไรเนี่ยมาแล้วพี่เอ้ยอยู่ไหนไม่เอา
เดี๋ยวส่งชี้ให้เดี๋ยวส่งชี้ให้เดี๋ยวส่งชี้ให้
ผมบอกตำรวจแล้วไอ้ถ้าจับกูต่อยบอกเงี้ยตำรวจปล่อยเลย
เดี๋ยวพี่ส่งชี้ให้เดี๋ยวพี่ส่งชี้ให้
นั่นแหละ โอเค เคยมุ่งแล้วไม่เคยยุ่งแล้วนั่นแหละ
โอ้
พี่หม่องพี่
เองส่งเพลงอะไรมา
เอ้าแค่ได้คุยกันดีใจแล้วพี่เอ้ย
รอให้ฟังได้ไหมล่ะ
น่า
เธอเอ้ยเธอไม่รักพี่เหมือนเดิมแล้วอะดิ
ได้ดิ รักรักเออเขาไม่ไปทำงานแล้ววันเนี้ยจบ พอใจยังไงอยากได้ยินคำนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ทำงานแล้ววันเนี้ยขี้เกียจ อืม
โอเคพี่ก็เชื่อใจ
นะ
ลองเพลงฟังก่อน
ได้ได้พี่เอาเพลงเลยเอาเพลงเลย
เพลงนั่นน่ะที่เองส่งมาให้พี่ฟังไม่ออก
อ่าได้ อ่า อืม สำหรับเธอคือคนแรกที่เราผ่านไม่ได้แย่ วันเกิดเธอแค่แกล้งลืม เธอกับฉันมันก็มาพอแล้วแค่ได้คุยกันดีใจมากแล้วถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย
คือ
พี่บอกเงียบไหมอะพี่ เธอเคยเธอเอาแต่ใจแต่มันมีใจความข้างใน มันจะดี หรือมีคนทำใจเธอเปลี่ยน จะทำยังไงกับอ่ะถูกไหมถูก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 วันนี้ถูกละ พี่หมองเงียบไปอะพี่
เพลงเพราะดี
หนุ่มรถกระบะมาว่ะ
พี่หมองพี่เงียบไหมอ่ะ
เพลงเพราะเพลงเพราะดี
พี่หมองพี่ อ๋อเดี๋ยว ไม่รอพี่
มั่งพี่หมอกอกหัก
น้องเพื่อน
อกหักแต่บอกแฟนไม่ได้
เออพี่หมองพี่หมองรอพี่หมอง
เอ้ยไอ้มามังมาแทนทำแทนทำงานแทนกูได้ปะ
พี่หมองอยู่นี่กันนะพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งสามที
ไอ้มั่งรีคอร์ดี
ได้ได้ได้
สามทีเดี๋ยวมา
ได้ได้ได้ เราได้เสมอเนาะ
เรื่องกูเรื่องเล็กหม่อง เรื่องมึงอะเรื่องใหญ่เพื่อน
แต่กูเรื่องเล็ก
ไอ้บ้างเป็นไรวะเพื่อน
ฮะ
เป็นไรวะเพื่อน
ปวดขี้เพื่อนขี้ไม่ออก
เออสมควรเนาะ
อืม
ไอเนี่ยอหักโอซี
อ๋อไม่มันดูผมถามมันดีๆมันตอบผมดิ
เขาตอบไปดีเพื่อนกูปวด
มันสมควรตอบแบบนี้กับเพื่อนไหมล่ะ
กูขี้ไม่ออกจริงเพื่อน
เออดีดีแล้วตอบกูอย่างเงี้ยดี บ้างสู้ๆเพื่อน ทำไมถึงเลิกกันนะเพื่อน
อ่ะไม่มีเวลาให้เขาไงเพื่อน
อ๋อมันก็ทำงานถูกไหมล่ะ
ใช่
อืม
ไม่มีเวลาก็ซื้อนาฬิกาให้เขา
แบบ มันจะได้แบบ สบายใจทั้งเขาและเราเว้ย แต่กูก็งงเมื่อวานก็ไปกินแต่หมูกระทะด้วยกันดีๆอยู่นะ อืม มาวันนี้อะไรก็ไม่รู้กูแบบไม่รู้จะพูดอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรจะพูดใช่ปะ
ใช่
อ่าโอเค
ที่แรกว่าจะไม่เข้าเมืองด้วยซ้ำ
ไม่มีเวลาที่ว่าไม่มีเวลาที่ว่าคือยังไงอ่ะก็คือ ต้อง manage เวลาให้เขาไม่โอเคหรือเปล่าแบบ
ใช่ครับผมแบ่งเวลาไม่ให้เขาเองแบ่งเวลาให้เขาไม่ได้เองครับ
เข้าใจอยู่
ใช่ แบบผมก็แบบถึงแบบ ตีสามตีสี่ถึงเวลาก็นอนแบบ ตีห้าหกโมงอ่ะ แล้วก็ตื่นทีก็4-5 โมงเย็นอะแบบอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ เสร็จแล้วก็เก็บเตรียมขึ้นโกแล้วอ่ะ
อืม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  อันนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ
แบบมันจะได้สบายใจทั้งเขาและผมด้วยไง แบบอย่างน้อยถ้าเราแบบบอกเขาไปอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่แบบเป็นห่วงเราอะ จะได้ไม่ต้องมากังวลแบบ เขาได้แบบเจอคนที่แบบใช่กว่าเราอะไรเงี้ย เนี่ยเอาหักบ่อยปะ ไอเหนือ หลับ มองอกหักบ่อยปะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่
เฮียดอกมาแล้ว
ของ ตำรวจ
นั่นเดี๋ยวเพื่อนไม่มีอะไรหรอกของกูอะมันเล็กๆน้อยๆเว้ย ไม่ซีเรียสหรอก
เอาหน้าชีวิตวัยรุ่น
แล้วกูไปหา ในนี้สักคนอยู่นี่ <laughs>
โอเค
ไปหาในนี้สักคนอยู่นี่
พี่หม่องอะกูรู้ความรักแนะนำมั่งมันดิ
ไอ้มึงเป็นไรเพื่อนกับถนนอ่ะ
ไม่กูแกล้งเนี่ยเล่นเฉยไม่มีอะไรอิสระ อันนี้พูดเลยแกล้งเนี่ยเล่นเฉยกูเจอเรื่องมันกูก็เลย ไม่เล่นแล้วอ่ะ แกล้งเล่นเฉย เดี๋ยวมันก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ นี่ทำด้วยกัน
เออไม่ได้เพื่อนแค่เพื่อนแบบปอบกูก็โอเคแล้วไม่ได้คิดอะไรหรอกไอ้เหี้ย
ก็หลับไปไหนอะมั่ง
รอได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาพี่เคียงหัวแป๊บผมจะระเบิด เลยแบบระเบิดเลย
ไปแล้วกันดิ
ไปด้วยกันดีกว่า
เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวเก็บแล้วก่อน
มั่งไปรถพี่หม่องดิ
เก็บแล้วก่อน
พี่หม่องไปรับด้านที่ นั่นอะทุกคนไปละ
โควิดเดี๋ยว